สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดเรื่องของคอนแทคเลนส์นะคะ วันนี้ใส่ข้างหนึ่งไม่ใส่ข้างหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีน้องๆนะคะ ขอมาว่าพี่คะช่วยใส่คอนแทคเลนส์ให้ดูหน่อยนะคะ แบบที่พี่ใช้ตัวจุ๊บแล้วก็ที่คีบนะคะ ตัวจุ๊บ กับที่คีบนะคะ ต้องเท้าความก่อนว่าเมย์เนี่ยซื้อมานะคะ นี่ก็จะมีเป็นกล่องแบบนี้ แล้วก็พร้อมกับตลับนะคะ แล้วก็จะมีทั้งที่คีบตัวจุ๊บมาพร้อมกัน ก็จะมีหลายราคา มี 15 20 35 แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ร้าน แล้วแต่ที่ แต่เมย์ซื้อมา 10 บาทนะคะ ที่ยูเนียนมอลล์ชั้นล่าง ตรงร้าน มิสเตอร์โดนัท มันจะมีจัดแบบว่าโปรโมชั่นอะไรอยู่ แต่ว่าตอนนี้ไม่น่าจะมีแล้วแหละ แต่ว่าร้านอื่นก็น่าจะมีประมาณแบบอยู่ที่ 35 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมีเรื่อยๆนะคะ ก็ ไม่ได้ ซีเรียสว่า เออ มันแพงว่ะ 35 อะไร คือบางที 10 บาทมันไม่มีขายอะ ก็ต้องยอมซื้อไปนะคะ <laughs> โอเค เพราะว่าเมย์สายตาสั้นด้วยนะคะ ก็เลยมีที่คีบแล้วก็ตลับคอนแทคเลนส์เยอะมาก แล้วก็วันนี้ คอนแทคเลนส์ที่ใส่เนี่ยบอกเลยว่ามียี่ห้อเดียวที่ใช้ก็คือ Facebook นะคะ ที่ใส่อยู่อันนี้เป็นสีเพียวฮาเซลนะคะ จะเป็นน้ำตาลกลางๆหน่อยนะคะ ซึ่งสีตาเมย์ก็คือสีนี้ นี่คือใส่คอนแทคเลนส์นะจ๊ะ ส่วนนี้ที่แปะผมก็คือเป็นแปะไม่ให้ผมเป็นรอยนะคะ เวลาเราจะแต่งหน้า เพราะว่าข้างหน้าอีกข้างหนึ่งมันจะเป็นเหมือนแบบ เหมือนเป็น เขาเรียกอะไรอะ คล้ายๆตีนตุ๊กแกข้างหนึ่งที่มันดึงแล้วแควกดึงแล้วแควก แต่อันนี้มันไม่ได้แควกอย่างนั้นนะแต่มันเหมือนแบบจับผมเราไว้ เราจะได้ไม่ต้องติดกีบให้ผมเป็นรอยนะคะ ก็ มีขายที่Family Mart อันนี้ซื้อมา บางสาขาก็มี บางสาขาก็ไม่มีนะคะ ไดโซะก็มีนะ โอเค มาถึงคอนแทค ก็ เดี๋ยว อะไรดี อ่ะ ใส่ก่อน นี่นะคะ ก็ใช้ที่คีบนะคะ คีบมันขึ้นมา เพราะบางคนบอกว่าเห็นพี่ใส่แบบดูง่ายดี หนูแบบ มีความพยายามที่จะใส่แล้วค่ะ อะไรอย่างงี้ อ่ะ คีบมันขึ้นมา ก็ดูคอนแทคด้วยนะคะ ดูตรงขอบมัน ถ้ามันมีทรงเหมือนแบบ รูปถ้วยก็คือถูกด้าน แต่ถ้าเป็นรูปจานบานออก แปลว่าผิดด้านนะจ๊ะ โอเค เรามาใส่กันเลย ก็คือดึงปากตาลงนิดนึงนะคะ แล้วก็ วางเข้าไป มองต่ำนิดนึง แล้วก็หลับตา แล้วก็ลืมตา ได้แล้ว นะจ๊ะ ง่ายมาก ที่ต้องมองต่ำ เพราะว่ามันจะง่ายต่อการใส่แล้วก็ให้เกร็งลูกตาไว้นิดนึงนะ เพราะบางคนแบบจะกระพริบกระพริบกระพริบก็ไม่ได้สักที ฝืนเกร็งอ่ะ มันจะทำได้แล้วก็ชินไปเองนะคะ แล้วก็ที่ให้หลับตาเพราะว่าให้ม่านตาของเราเนี่ยปรับนะคะ สภาพกับคอนแทคเลนส์ ส่วนถอดก็อาจจะน่ากลัวไปสำหรับใครบางคน บางคนใช้มือ แต่ว่าบางคนทำเล็บ เมย์ก็แค่คีบออกมา นี่นะคะ คีบออกมา เพราะว่าที่คีบเนี่ยปลายมันเป็นยางไงมันเวลาโดนคอนแทคมันก็จะไม่ขาด เพราะบางคนมีเล็บถึงจะสั้นเถอะก็คมเงี้ย คีบออกมาบางทีขาด เสียตังค์แล้วแบบบางคนโอ้โหเจ็บช้ำตรงที่เพิ่งซื้อ และที่สำคัญคือ Facebook มันแพง มันอยู่ที่แบบ 480 500อะไรอย่างเงี้ยไง ก็นะ ต้องดูแลหน่อยอะไรเงี้ย ส่วนตลับคอนแทคเลนส์มันจะมี ตัว R กับตัว L ตัว R กับ L เนี่ย R ก็หมายถึงข้างขวาก็คือ right แล้วส่วน L ก็คือ left ก็คือซ้าย left and right อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ บางคนสายตาสั้นเท่ากันก็ไม่เป็นไร ก็ใส่สลับกันก็ได้ แต่บางคนสองข้างไม่เท่ากันก็ต้องซื้อสองกล่อง แล้วก็มาสลับเอา นี่ไงก็ปิดก็ง่ายเลย ส่วนน้ำตาเทียม ก็ต้องมีด้วยระหว่างวันไว้หล่อลื่นลูกตาของเรา อันนี้เป็นยี่ห้อที่เมย์ใช้นะจ๊ะ นี่ Opti-Free ก็มีขายที่บูธวสันอะไรเงี้ยทั่วไป100กว่าบาท100 120จำไม่ได้แล้ว ก็คือขวดเล็กๆแบบนี้ไว้หยอดข้างละหยดระหว่างวัน เพราะว่าบางทีทำงานในห้องแอร์ เจอฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ควรจะช่วย บำรุงสายตาแล้วก็ช่วยแบบให้ตาเรามีน้ำหล่อเลี้ยงด้วย แล้วก็อันนี้ เป็นของญี่ปุ่นนะคะ เป็นสูตรเย็นปานกลาง นี่มีขายที่ญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าที่เมืองไทยก็มีคนนำมาขายเหมือนกัน จะมีเย็นน้อยเย็นมากเย็นปานกลาง เย็นสุดๆ เย็นแบบโคตรๆเลยอย่างเงี้ย แต่ว่าเย็นโคตรๆไม่ไหวเหมือนเอาวาเป็กมาหยอด อันนี้ก็จะประมาณปานกลาง ก็โอเค หยอดข้างละหยด แล้วมันมีคุณสมบัติพิเศษคือเหมือนแบบ เวลาถ้าเราตาแดงตาขาวเราแดงเงี้ย มันช่วยแบบ ลดอาการแดงด้วยอะเมย์ไม่รู้ว่าเขาใส่ ยาอะไรลงไปนะ แต่ว่าแบบ ไว้ใช้สำหรับคอนแทคเลนส์แต่ถ้าใครที่บอกไม่ได้หยอดคอนแทคเลนส์แต่ตาอักเสบเยื่อบุตาอักเสบต้องเป็นน้ำยาที่มีส่วนผสมของยาอีกอย่างหนึ่งนะคนละอย่าง อันนี้จะเป็นในเรื่องของ น้ำตาเทียมนะคะ แล้วก็ น้ำยาล้างคอนแทคก็จะมีหลายยี่ห้อเลย เมย์ก็ใช้ยี่ห้อนี้นะคะ มีขายที่บูธวสันต์เหมือนกันประมาณ170 180อะไรอย่างเงี้ย มีหลายยี่ห้อต้องดูดีๆนะ แล้วก็ใช้สำหรับแช่ เลนนะคะ แล้วก็มาแบบว่าถูเลนด้วย บางทีต้องมีคราบไขมันคราบโปรตีนสะสมก็มาถูได้ แล้วก็ฝากนิดนึงสำหรับใครที่บอกว่าเลือกใช้ Contact Big Eye นะคะ ต้องดูดีๆนะ เพราะว่าบางทีมันไม่ได้มาตรฐาน เพราะว่าขายกันถูกมากเลยเดี๋ยวนี้ แล้วก็ คืออันที่ดีมันก็มี อันที่ไม่ดีมันก็มีนะคะ บางคนแบบตาอักเสบ ตาติดเชื้ออะไรเงี้ย แล้วยิ่ง Big Eye โอ้โห พี่คะ หนูขอเอฟเฟกต์18 เอ๊ะ คนหรืออะไร คนหรือหมาปาร์คโปนไปปะลูก แบบ เห็นแล้วแบบบางทีก็ คือบางทีการใส่คอนแทคเลนส์ Big Eye มันก็อาจจะทำให้แต่งหน้ายากมากขึ้น เพราะบางทีอยากจะเซ็กซี่ แต่พี่แกก็เล่น Big Eye ว่ะ แบลแบบแบลลืม บางทีก็จะแต่งหน้าลำบาก แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออันตรายต่อลูกตาดำแล้วด้วยนะคะ เพราะว่า คอนแทคเลนส์เนี่ย ถ้ายิ่งเป็นสีเนี่ยก็คือมันจะมีตัวเลนส์1ชั้น ตัวสีอีก1ชั้นเป็น2ชั้น แต่ถ้าเป็นเลนส์ใสก็คือมีเลนส์แค่ชั้นเดียว ระดับการดูดซึมโอ้โหการดูดซึม การแบบว่า ดูดน้ำหล่อเลี้ยงในตาเราอะสีเนี่ยมันก็จะยิ่งทำงานหนักมากกว่าใส เข้าใจปะ เพราะมัน2ชั้น ก็จะยิ่งตาเราก็จะยิ่งแห้ง บางคนไม่หยอดน้ำตาเทียมเลย แห้งกันไปใหญ่ โอ้โห บางคนนั่งหน้าจอคอม นั่งหน้าแอร์อย่างเงี้ย อยู่ในห้องอากาศมันชื้นเนี่ย มันมีเอฟเฟกต์กับตาเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นติดน้ำตาเทียมไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ยิ่ง big eye มากๆเนี่ย มันยิ่งครอบตาดำเราไปทั้งดวงอะ บางคนใส่ไว้นาน บางคนใส่แล้วหลับ เผลอมีนะ 3 ชั่วโมง ตื่นมาถอดไม่ออก ที่คีบก็ไม่ออก สรุปต้องไปหาหมอ คือตาแดงมากนะคะ น่ากลัวมากนะ อันนี้ฝากน้องๆเลยนะคะ เด็กๆที่แบบวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ระมัดระวังในการใส่คอนแทคเลนส์ด้วย พี่เนี่ยถ้าไม่สายตาสั้นพี่ก็คงไม่ใส่ เพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้ชอบใส่คอนแทคเลนส์หรอก แต่ว่ามันจำเป็นด้วยหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็คนสายตาสั้นเนี่ยควรจะมีแว่นสายตาเนี่ย ไว้ด้วย ไว้ใส่เวลาอยู่บ้านสลับกัน ไม่ใช่ว่าสายตาสั้นแล้วฉันไม่อยากใส่แว่นฉันจะใส่คอนแทคตลอด แต่อยู่บ้านไม่ใส่สายตาคุณจะสั้นขึ้นได้นะคะ อันนี้ขอเตือนด้วยความหวังดีจริงๆ เพราะแต่ก่อนเมย์ก็สายตาสั้นแค่แบบ 75 อะไรเงี้ยเอง แล้วก็แบบเฮ้ยไม่อยากใส่แว่นอะ แล้วก็ปล่อยปละละเลย ไม่อยากใส่แว่นไม่ยอมเป็นอีป้าแว่นอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายสั้นจ้า 250 ก็เลยต้องตัดแว่นนะคะ ก็จะเห็นแว่นที่เมย์ชอบใส่นั่นแหละ ก็เดี๋ยวนี้มีหลายทรงให้เลือก ก็ไปเลือกกันได้ตามร้านแว่น มันก็คงไม่หนาบากกว่าแรงที่เราจะใส่อะเนาะ ยังไงก็ดูแลดวงตาของเราให้ดี เพราะว่า ต้องเข้าใจว่า ตาเนี่ย ถ้ามันเป็นอะไรนิดหนึ่งเนี่ย มันมีสิทธิ์ที่จะบอด อักเสบ เป็นต้อ เป็นนู่นได้ เข้าใจปะ คือเหมือน มันไม่เหมือนแบบจมูก เฮ้ย จมูกทรงไม่สวย เอาไปเอาออก เราทำใหม่ ใส่ใหม่ อะไรเงี้ย มันไม่ใช่ไง คือตาเนี่ย ยังไงอะ เสีย ควัก แล้วคนควักของคนอื่นมาใส่ มันก็ยากไปปะวะ นะ ฝากไว้แบบให้เห็นภาพแล้วกันนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มาอัดคลิปเท่าไหร่อาจจะหายไปบ้าง แต่ว่าใครที่บอกว่าอยากให้สอนทำอะไรก็ พิมพ์ไว้แล้วกัน เพราะว่าบางทีมันนึกไม่ออก <laughs> นะ นี่พูดเลย นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าชื่นชอบในการสอนแต่งหน้าของเมย์นะ บางทีก็ไม่ได้มีทฤษฎีอะไรมากมาย แต่ว่าสอนในแบบของเราก็ขอบคุณที่ชอบกันนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับคลิปยาวตลอดพูดเลยนะคะ ยังไงก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ